สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 เว็บไซต์ The Sun เผย เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิล ดุกและดัชเชสแห่งซัสเซกอาจสร้างความประหลาดใจในการเดินทางจากสหรัฐอเมริกามายังประเทศอังกฤษ เพื่อร่วมงานเลี้ยงฉลองพระรูปปั้นของเจ้าหญิงไดอาน่า พระมารดาผู้ล่วงลับ เคียงข้างพระเชษฐา เจ้าชายวิลเลียม ดุกแห่งเคมบริดจ์ที่จะจัดขึ้นที่พระราชวังเคนซิงตันในกรุงลอนดอนช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ หลังจากงานเลี้ยงได้ถูกเลื่อนจากมาตรการควบคุมการระบาดของโควิด-19 ของรัฐบาลอังกฤษ สำหรับงานเลี้ยงครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการถวายเกียรติสดุดีแก่เจ้าหญิงไดอาน่าผู้ล่วงลับ โดยจะมีการเชิญแขกพิเศษ ทั้งสมาชิกในครอบครัวของพระองค์ และพระสหายของเจ้าหญิงไดอาน่ามาร่วมงานประมาณ 100 คน รวมทั้งเซอร์เอลตันจอห์นศิลปินคนดัง ก่อนหน้านี้เจ้าชายแฮร์รี่พระชนมายุ 37 พรรษา ได้กลับมาอังกฤษเพียงลำพัง เพื่อร่วมในพิธีเปิดพระรูปปั้นเจ้าหญิงไดอาน่าที่สวนซันเคนการ์เด้นในพระราชวังเคนซิงตัน รวมกับเจ้าชายวิลเลียมพระเชษฐาเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยที่ชายาเมแกนไม่ได้เดินทางมาด้วย เนื่องจากเพิ่งคลอดบุตรสาวทายาทคนที่สอง ซึ่งหากเมแกนมาร่วมในงานเลี้ยงฉลองพระรูปปั้นเจ้าหญิงไดอาน่าในปลายเดือนนี้ จะถือเป็นการเดินทางกลับมาอังกฤษในรอบ 16 เดือนของเธอเลยทีเดียว อีกทั้งเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนอาจพาอาร์ชีและลิลิเบตบุตรชายและบุตรสาวทั้งสองมาอังกฤษด้วย อย่างไรก็ตามจากการเปิดเผยของแหล่งข่าววงในสำนักพระราชวังอังกฤษ ระบุว่าขณะนี้ไม่มีใครที่อังกฤษรู้ว่าเจ้าชายแฮร์รี่จะตัดสินพระทัยเดินทางมาร่วมในงานเลี้ยงฉลองพระรูปปั้นของเจ้าหญิงไดอาน่าหรือไม่